ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิดาภูแลนกี่ค่ะ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายนะคะ ก็แบรนด์นิดาเป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้กลุ่มวิสาหกิจค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เราจะอยู่ที่ สี่สิบหก หมู่ สอง ค่ะ บ้านหัวฝายนะคะ ตำบลปอแดง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม หก ห้า หก ห้า หก สี่ สี่ ค่ะ สำหรับจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของทางร้านนะคะ ทางร้านจะมีการพัฒนานะคะจากงาน มัดหมี่ดั้งเดิมนะคะ สู่งานแต้มหมี่ซึ่งเป็นงานที่มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ ทางร้านทอผ้ามาแล้วกี่ปีใช่ไหมคะ ก็รวมๆแล้วน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มที่ร้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเป็นผ้าไหมอยู่แล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะเป็นงานมัดหมี่นะคะ แล้วก็มีการแต้มหมี่ที่มีการพัฒนาขึ้นมา แล้วก็มีการผลิตแล้วก็พัฒนาควบคู่กันไปอย่างต่อเนื่องค่ะลายที่เรามีการเลือกสรรเนาะในการที่จะทำให้ลายขึ้นมาให้มันมีความทันสมัยและมีความเป็นโมเดิร์นจริงๆอ่ะ เราจะ อิงในเรื่องของรูปทรงนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นรูปทรงเรขาคณิตนะคะ ทรงกราฟิกต่างๆ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรือว่าจุดกลมก็แล้วแต่ หรือว่าลายที่เราสามารถดึงมาได้จากธรรมชาติรอบตัว ผลิตภัณฑ์ที่ร้านนะคะ เราก็จะมีในส่วนของผ้าผืนนะคะ ซึ่งเป็นผ้าชิ้น เราก็มีในส่วนของผ้าพันคอด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรามีการแปรรูปในสินค้าประเภทสินค้าแฟชั่นนะคะ พวกเสื้อผ้านะคะ หรืออาจจะมีพวกอ cเซสซอรี่ต่างๆนะคะ เช่นหมวกกระเป๋าค่ะ ในเรื่องของราคาใช่ไหมคะ น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะคะ อาจจะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆค่ะ หรือว่าเป็นผ้าพันคอผืนเล็กๆค่ะ แล้วก็อาจจะสูงขึ้นไปถึงหลักหมื่น ในส่วนของผ้านะคะ ผ้าไหมแต้มหมี่นะคะ เรามีรางวัลชนะเลิศการันตีนะคะ ในการประกวด เค บี โอ นะคะ ซึ่งเป็นการประกวดองค์ความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นรางวัลชนะเลิศรองอันดับสองนะคะ ระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ รางวัลตานกยูงพระราชทานเราก็ได้รับเช่นกันค่ะ ลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงค่ะ ตาที่ประมาณ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถึงประมาณ หกสิบ ค่ะ จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นคนไทยซะเยอะค่ะ เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ส่วนต่างชาติก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ ถ้าพูดถึงช่องทางจัดจำหน่ายใช่ไหมคะ เราก็จะมีการจัดจำหน่ายจากทางหน้าร้านนะคะ เรามีที่ร้านร้านจำหน่ายสินค้าที่กลุ่มค่ะ กลุ่มผลิตเลย แล้วก็มีการออกบูธแน่นอนค่ะสำหรับการสนับสนุนจากหน่วยงานใช่ไหมคะ เราก็ มีหลากหลายหน่วยงานมากนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะทาง จากทางพัฒนาชุมชนนะคะ ทางอุตสาหกรรมพาณิชย์นะคะ แล้วก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ทางสสว จริงๆ ปัญหาและอุปสรรคในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นในส่วนของเราเดินก๊อปปี้ลวดลายค่ะ ในส่วนของลวดลายที่มีความเป็น modern นะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นเราก็ไม่ท้อนะคะ เราก็อาจจะต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ รังสรรค์ใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เกิดลวดลายใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าต่อไปค่ะ